จั่งเอ๊ก ห่อ ไอแหละ ชิ้วคี่ โซยหมิ่ง เลี้ยวจุไออุ๊กเหลียว นั่งเหล่านางไม้คะอัมอุ๊ก อาบน้ำแล้วนะคะ แม่นันอาบน้ำแล้วกำลังจะล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็จะบอกว่าเราเนี่ย อย่าว่าแต่คนแก่เลยค่ะ สาวๆหนุ่มๆ ก็ไม่ควรจะนอนดึกนะคะ หนังตาคะอัมอุกจับยีเตี้ยมจิกเตี้ยมหนอเตี้ยมเจอุก หมดหัวนั่งกายกาเขียเถ่าเน่าบ่อเองนะคะ ถ้านอนดึกหลังเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเนี่ยจะทำให้สมองเราเสื่อมไวนะคะ วันนี้แม่นันก็จะมาล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็จะนอนแล้วนะคะ ยาสีฟัน ยาสีฟัน นั่งตึงอวย เกียจอ แหย่กอ แหย่กอ ก็คือยาสีฟันนะคะ แปรงฟันคืออะไรคะ แปรงฟันก็คือ ชิ้วคี่ ชิ้วคี่ แปรงสีฟันก็คือ คีฉิ่ว คีฉิ่ว นะคะ แหย่กอ คีฉิ่ว นั่งจุไหล ชิ้วคี่ นะคะ ยาสีฟัน แปรงสีฟัน แล้วเราก็มาแปรงฟันกันนะคะ ทีนี้พอแปรงฟันเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องมาล้างหน้า ล้างหน้าเนี่ย ภาษาจีนแต้จิ๋วเรียกว่า โซยหมิ่ง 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 ก็คือล้างหน้า ทีนี้อ่างล้างหน้าเนี่ย จำได้ไหมคะ คำว่าอ่างหรือกะละมังเนี่ย คนจีนเราเรียกว่าพุ้ง อ่างล้างหน้าเราก็เรียกโซยหมิ่งพุ้งนะคะ โซยหมิ่งพุ้งคืออ่างล้างหน้า ส่วนอาบน้ำเราเรียกว่าอะไรคะ อาบน้ำเราเรียกว่าจั่งเอ๊ก จั่งเอ๊ก เราเรียกว่าอาบน้ำนะคะ ชิ้วคี่ โซยหมิ่งเหลียว นั่งจู่เตี่ยไหลชิกหมิ่งนะคะ ล้างหน้าแปรงฟันแล้วเราก็ต้องมาซับหน้ากันนะ ซับหน้าบางๆกันนะคะ ผ้าเช็ดหน้านะคะ เราเรียกว่าหมิ่งโป่ หมิ่งโป่ หมิ่งที่แปลว่าหน้าค่ะ ผ้าสำหรับเช็ดหน้าเราก็เรียกว่าหมิ่งโป่นะคะ ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัวเราเรียกว่าซิงโป่ ซิงก็คือตัวเรานะคะ เราจะใช้คำว่าซิงโป่ หรือเราอาจจะใช้คำโบราณนิดนึงก็ได้ เราใช้คำว่า เอกโป่ เอ็ก เอ็กก็คือจั่งเอ๊กนะคะ เอกโป่ ก็เหมือนกับผ้าเช็ดตัวเช่นเดียวกันนะคะ ก็ใช้กับคำว่าผ้าเช็ดตัวได้นะคะ แล้วก็ คืนนี้ แม่นันจะนอนให้เร็วนะคะ ไม่อย่างนั้นน่ะเดี๋ยวแก่เร็วแล้วก็สมองเสื่อม กินแม้ไว้จ๋าอุก ว่าเกียร์ตะเวยเถ่าเน่า ไอ้บ่อเองเกียร์ตะกากี่ไอ้แม่เหลานะคะ ที่ห่วงก็คือห่วงว่าตัวเองน่ะจะแก่เร็ว เพราะฉะนั้นคืนนี้เราเข้านอนนะคะ อุ๊กเหลียว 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 อุ๊กเหลียว